สนามอัลตร้าเทรลขึ้นชื่อว่ายากที่สุดในโลก มันยากขนาดที่ว่ามีคนจบน้อยกว่าคนไปดวงจันทร์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Turtle Track ครับ วันนี้ก็อยากจะมีรายการใหม่ๆอะไรกับเขาบ้างนะครับ คิดไว้ว่าคงจะนำเรื่องราวประวัติศาสตร์ เรื่องราวในวงการวิ่งนะครับที่ เอ่อเราไม่ค่อยได้ยินได้ฟังที่ไหนนะครับ ก็อยากจะเอามาแชร์เอามาเล่าให้ฟังกันนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งครับ ก็เลยเอ่ออยากหยิบยกเรื่องราวสนามสนามหนึ่งครับ สนามอัลตร้าเทรลนะครับ ที่ขึ้นชื่อว่ายากที่สุดในโลก เอาเป็นว่ามันยากขนาดไหน มันยากขนาดที่ว่า มีคนจบ การแข่งขันเนี้ย น้อยกว่าคนไปดวงจันทร์อีก อ่ะ ฟังแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วนะ ลองจินตนาการดูครับว่าถ้าเราวิ่ง หนึ่งร้อย ไมล์เนี่ย กับการที่ไม่มี จี พี เอส ไม่มีป้ายบอกทาง ไม่มีริบบิ้น ไม่มี เอ่อ ซี พี ไม่มีจุดอำนวยความสะดวกให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่เรามี มีแค่แผนที่แล้วก็เข็มทิศ มีความสูงสะสมเนี่ย ประมาณสัก หนึ่งหมื่นแปดพัน เมตร ฟังแค่นี้ก็ดูแบบมันมีจริงเหรอวะสนามแบบนี้ มันมีจริงครับ สนามนี้ชื่อว่า Barkley Marathon ครับ เรามาเล่าเท้าความถึง จุดเริ่มต้นของสนามนี้กันดีกว่าครับ สนามนี้เนี่ยมันเริ่มต้นจากเรื่องราวของนักโทษคนหนึ่งครับ ที่ชื่อว่าเจมส์เออร์เรย์นะครับ ซึ่งเป็นมือสังหารมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์นะครับ เป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนสมัยก่อนเนาะ เจมส์เออร์เรย์เนี่ยแกแหกคุกครับ แหกคุกที่ชื่อว่า Brushy Mountain State นะครับ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคุกที่มีความมั่นคงสูงสุดของอเมริกาเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่รัฐเทนเนสซีนะครับ ซึ่งพื้นที่ที่ตั้งเรือนจำแห่งนี้นะครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุกนี้เนี่ยมัน เป็นคุกที่มีความมั่นคงปลอดภัยสูงสุดของประเทศ เพราะว่าพื้นที่ที่เรือนจำนี้อยู่เนี่ยมันเต็มไปด้วยป่าทึบครับ พุ่มไม้พุ่มหนาม เหวมากมายนะครับ พื้นที่ก็สูงชัน ซึ่งมันไม่ได้เหมาะกับการหลบหนีออกไปสักเท่าไหร่นะครับ ทั้งสัตว์ปงสัตว์ป่าอะไรแถวนั้นก็เยอะนะครับ มันเป็นภูเขาล้อมรอบเรือนจำเอาไว้นะครับ เหมือนเกือกม้านะ มีทางเข้าออกแค่เพียงทางเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะเข้าใครจะออกก็คือต้องไปทางเดียวเท่านั้น ยกเว้นถ้าเกิดคุณจะหนีออกจากคุก แห่งนี้เนี่ย ออกจากเรือนจำแห่งนี้เนี่ย คุณก็ต้องข้ามภูเขา ออกไปนะครับ ซึ่งจริงๆก็มี เอ่อนักโทษหลายคนพยายามหลบหนีออกไปนะครับบ้างก็หลงป่าบ้างบ้างก็ไปไม่ถึงไหนก็ กลับมาเรือนจำมอบตัวแต่กลับมาที่อีตาเจมส์เออร์เรนะครับเจมส์เออร์เรเนี่ย เขาก็ร่วมมือกับ นักโทษอีกหกคนนะครับหลบหนีออกไปนักโทษหกคนเนี่ยหนีไปได้ไม่นานครับโดนจับกลับมานะครับเหลือแต่อีตาเจมส์เออร์เรนี่แหละครับที่หนีออกไปแล้วหนีไปได้ประมาณสักห้าสิบห้าชั่วโมงครับหรือประมาณสักสองวันครึ่งนะครับเจมส์เออร์เรเนี่ยหนีไปได้แค่แปดไมล์เพียงเท่านั้นครับแปดไมล์ก็ถ้าตีเป็นกิโลเมตรก็สิบสามกิโลเมตรเท่านั้นกับเวลาสองวันครึ่ง ถ้าเราเป็นนักวิ่งเทรลเนี่ยกับเวลาสองวันครึ่งเนี่ยถือว่าแบบ มึงไปได้ มึงคานไปหรือเปล่าเนี่ยเออคือถือว่าน้อยมากนะครับกับการหนีออกไปสองวันครึ่งแล้วไปได้แค่สิบสามกิโลนะครับซึ่งเรื่องราวการแหกคุกของเจมส์เออร์เรเนี่ยไปเข้าหูของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่า Gary Cantrell ครับหรือว่า lazarus lake นั่นเองครับในที่นี้ผมจะเรียกว่าลุงแลสนะครับเขาได้ยินเรื่องราวของเจมส์เออร์เรเขาก็หัวเราะเบาๆนะครับถ้าเป็นกูเนี่ยหนีออกไปห้าสิบห้าชั่วโมงเนี่ยเกือบหกสิบชั่วโมงเนี่ย กูไปได้เป็นร้อยไมล์แล้ว เออมันก็เลยเป็นไอเดียครับเขาก็เลยคิดกับเพื่อนของเขาคนหนึ่งครับเพื่อนซี เฮ้ยงั้นเรามาออกแบบ สนามเทรลกันไหมที่อยู่ในละแวกนี้แหละเออใกล้ๆกับคุกนี่แหละแล้วเราก็ทำให้เห็นว่าเวลา ห้าสิบหกสิบ ชั่วโมงเนี่ยถ้าเป็นนักวิ่งอัลตร้าเทรลเนี่ย จะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับเขาก็เลยออกแบบสนามนี้ขึ้นมานะครับที่ชื่อว่า Barkley Marathon ซึ่งชื่อเนี่ยนะครับมันตั้งชื่อตามเพื่อนซีของเขาครับที่เป็นเพื่อนที่วิ่งมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆนะครับที่ชื่อแบร์รี่บาร์คลีย์นะครับซึ่งลุงแบร์รี่เนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการออกแบบไอ้เส้นทางนี้เลยคือแกเพิ่งมารู้ทีหลังด้วยซ้ำนะครับว่า เอาชื่อแกมาตั้งเป็นชื่อสนามอะเหตุผลที่ลุงแลสเนี่ยแกเลือกชื่อ Barkley Marathon เพราะว่าแกบอกว่าชื่อนี้มันฟังดูบ้านๆดีดูไม่ยากนะครับซึ่งหลอกนักวิ่งมาวิ่งได้อะไรประมาณนั้นผมขอเล่าย้อนไปถึง ลุงแลสสักนิดหนึ่งนะครับว่าลุงแลสเนี่ยเขาเป็นใครนะครับทำไมเขาถึงมาทำสนามนี้ได้ลุงแลสเนี่ยเรียนบัญชีนะครับที่ มหาวิทยาลัยมิดเดิลเทนเนสซีนี่เองครับตอนแกหนุ่มๆเนี่ยเป็นนักวิ่งมาราธอนนะครับเป็นนักวิ่งมาราธอนก็จบ มาราธอนมาหลายครั้งมันมีอยู่ครั้งหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องเล่าครับลุงแลสเนี่ย แกไปลงวิ่งมาราธอนนะครับแกก็วิ่ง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 ไป ปรากฏเกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับแกโดนปืนยิงเข้าที่ขา ถามว่าเอ้าเฮ้ย ไปวิ่งอยู่แล้วโดนปืนยิงได้ไง คือใกล้ๆกับเส้นทางที่วิ่งครับมันมีนายพรานเขาไปล่านกกระทากันอยู่แล้วเขาก็ยิงโป้งป้างโป้งป้างสรุป ไอ้ลูกหลงนะครับที่มาจากลูกซองเนี่ย มันมาโดนขาของลุงแลสแต่ถามว่าลุงแลสแกหยุดวิ่งไหมไม่หยุดครับ ลุงแลสวิ่งต่อไปจนจบอันนี้ก็ถือว่าเป็นความบ้าบิ่นของของแกนะครับที่มีต่อการวิ่งเสร็จแล้วความความบ้าบิ่นอันนี้มันยังไม่จบมันเพิ่มเลเวลเข้าไปอีกหลังจากเป็นนักวิ่งมาราธอนใช่ไหมก็เพิ่ม step ขึ้นมาเป็นนักวิ่งอัลตร้ามาราธอน แล้วแกก็รู้สึกว่าเออ หลงรักหลงรักกีฬานี้แล้วก็หลงไหลในกีฬานี้นะครับจน แกกับเพื่อนในก๊วนแกเนี่ยมานั่งคุยกันบอกว่าเฮ้ยเออเรามาลองทำสนามวิ่งสักอันไหมแกก็ออกแบบงานวิ่งมางานหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Strolling Jim forty Miles Run นะครับที่เมืองวอเทรสรัฐเทนเนสซีเหมือนเดิมนี่แหละครับ อ่านี่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในการสร้างงานวิ่งที่ท้าทายขีดจำกัดขึ้นมานะครับต่อมาความซาดิสของลุงแกมันยังไม่จบแกก็ทำสนามวิ่งขึ้นมาอีกอ่าอีกงานหนึ่งชื่อว่า The Idiot Run นะครับ The Idiot Run แค่ชื่อมันก็ดูแบบ Idiot อ่ะเออมึงต้องบ้ามึงถึงมาวิ่งงานนี้ได้อะไรเงี้ยนะซึ่งสนามนี้เนี่ยเอ่อมีความยาวประมาณเจ็ดสิบหกไมล์นะครับกับเนินเขาอีกประมาณสักสามสิบเจ็ดลูกไม่น่าจะมีใครทำมั้งในสมัยนั้นนะมันก็น่าจะยากพอสมควรอ่ะ แกก็ไม่รู้ว่า เอ่อออกแบบงานวิ่งไปก็จะมีคนมาวิ่งหรือเปล่าก็ไม่คาดคิดนะว่าจะมีคนมาวิ่ง สรุปประกาศไปว่ารับสมัครนักวิ่งมาวิ่งสนามนี้นักวิ่งสนใจเป็นจำนวนมากครับ สรุปปีนั้นเนี่ยมีนักวิ่งสิบสองคนเนี่ยมาสมัครแกถึงขั้นแบบว่าเอ่อพูดเลยนะว่า นี่มันจะมีสนามไหนในโลกไหมที่ทำให้ไอ้พวกบ้านี่มันแบบว่าท้อถอยท้อแท้มั้ง มีไหมแบบกูออกแบบงานยากขนาดนี้มึงก็ยังมาวิ่งกันเนาะสรุปก็มีคนมาวิ่งครับสิบสองคนแต่ว่ามีคนจบแค่สองคนเท่านั้นครับในปีนั้นหนึ่งเก้าแปดหนึ่งแกก็พัฒนาเรื่อยมานะครับเอ่อเพิ่มระยะของเอ่องาน The Idiot Run ไปเรื่อยๆเป็นร้อยไมล์เป็นร้อยแปดไมล์ร้อยยี่สิบไมล์ไปนะครับแต่ ไม่น่าเชื่อครับไม่ว่าแกจะทำสนามให้มันยากมันโหดหินอะไรขนาดไหน ก็ยังมีคนบ้าจี้มาวิ่งสนามที่ลุงแกทำนอกจากนี้นะครับลุงแลสก็เป็นคนคิดค้น Backyard Ultra คนแรกนะครับที่เราเห็น Ultra Backyard หลายๆที่เนี่ยก็มาจากลุงแกนี่แหละครับแล้วก็ลุงแลสเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดานะครับเขาทำโปรเจกต์ที่เดินจากมหาสมุทรแปซิฟิกไปยังมหาสมุทรแอตแลนติกด้วยการข้ามทวีปอเมริกามาแล้วนะครับกว่า สามพั พันสามร้อยหกสิบห้า ไมล์นะครับ โดยเดินเท้าอย่างเดียวนะครับ โดยใช้เวลา หนึ่งร้อยยี่สิบหก วันนะครับ ทีนี้กลับมาที่สนามบาร์คลีย์ครับ Barkley Marathon เนี่ย <coughs> มันก็มีเส้นทางแล้วก็กติกากวนตีนกวนตีนบ้าๆหลายอันนะครับ ที่แบบว่าเออมันผิดแผกไปจากเอ่องานวิ่งเทรลทั่วไปนะครับ การแข่งขัน Barkley Marathon นะครับ ครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดหก นะครับ คือในยุคแรกๆเนี่ยเส้นทางยังไม่ใช่ระยะร้อยไมล์อย่างปัจจุบันนะครับ แต่ว่าเป็นระยะทางราวๆสัก ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ไมล์นะครับ หรือว่าสัก แปดสิบถึงแปดสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ ความสูงสะสมก็ราวๆ เจ็ดพันหกร้อย ถึง แปดพันสองร้อย เมตรนะครับ แล้วก็เวลาที่กำหนดให้ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นครับ ผลก็คือไม่มีใครเข้าใกล้เส้นชัยได้เลยนะครับ แต่ว่าแทนที่ลุงแลสเนี่ยแกจะผิดหวังนะครับ กลับเรียกสิ่งนี้ว่าความสำเร็จอันน่าตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสะท้อนว่าการแข่งขันนี้โหดจริงตามที่เขาเนี่ยตั้งใจไว้ครับ แต่สองปีต่อมาครับในปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับ นักวิ่งที่มีฉายาว่า Frozen นะครับ หรือว่า Ed Fortal กลายเป็นคนแรกที่สามารถจบเส้นทางเวอร์ชั่นสั้นดั้งเดิมนี้ได้สำเร็จนะครับ ด้วยเวลา สามสิบสอง ชั่วโมง สิบสี่ นาทีนะครับ ถึงจะเกินเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเยอะมากนะครับ แต่ว่าก็ถือเป็นการพิสูจน์ว่ามนุษย์เนี่ยสามารถผ่านเส้นทางนี้ได้จริงๆ และแล้วในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ครับ ก็ถือเป็นหมุดหมายสำคัญนะครับ ลุงแลสเนี่ยขยายการแข่งขันออกไปเป็น สอง เวอร์ชันครับ ก็คือเวอร์ชันสั้น ห้าสิบห้า ไมล์ แล้วก็เวอร์ชันยาว หนึ่งร้อย ไมล์นะครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา Barkley Marathon ก็กลายเป็นสนามร้อยไมล์สุดโหดที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้นั่นเองครับ ระยะทางทั้งหมด หนึ่งร้อย ไมล์หรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลนะครับ บางปีก็อาจจะมีแบบเกินมาหน่อย เพราะว่าลุงแกเปลี่ยนเส้นทางทุกปี ทีนี้กติกามันคืออะไร วิ่งร้อยไมล์เนี่ย สนาม Barkley Marathon เนี่ยมันจะต้องวิ่งกันห้ารอบนะครับ ห้ารอบตกรอบละประมาณ สามสิบสอง กิโลนะครับ โดยมี cut off แต่ละรอบเนี่ยให้ สิบสอง ชั่วโมง ดูไม่ยากใช่ไหม สามสิบสอง กิโลกับ สิบสอง ชั่วโมง นั่นแปลว่าคุณจะต้องวิ่ง หนึ่งร้อย ไมล์เนี่ยที่สนาม Barkley Marathon เนี่ย ไม่เกิน หกสิบ ชั่วโมง ทีนี้ถามว่าความสูงสะสมมันเท่าไหร่ ความสูงสะสมมันเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน เมตรนะครับ หนึ่งหมื่น ก็คือการขึ้นภูเขาเอเวอเรสต์สองรอบครับ แล้วก็กติกาก็คือไม่มี จี พี เอส ไม่มีป้ายบอกทาง ไม่มีริบบิ้น ไม่มีเครื่องหมายนำทางอะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่มี ซี พี ไม่มีจุดอำนวยความสะดวกระหว่างทางนะครับ ทุกอย่างคุณต้องพึ่งพาตัวเอง ล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีให้แค่แผนที่กับเข็มทิศนำทางให้เท่านั้นนะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่านักวิ่งคนนี้ที่มาลงแข่ง Barkley Marathon เนี่ยวิ่งไปถึงจุดหมายปลายทางที่ลุงแลสแกวางเอาไว้วิธีการก็คือเอ่อนักวิ่งทุกคนเนี่ยจะได้รับแผนที่ภูมิประเทศอย่างที่เราบอกไปนะครับหนึ่งวันก่อนการแข่งขันเท่านั้นนะครับซึ่งในแผนที่นี้มันก็จะระบุตำแหน่งของหนังสือนะครับที่ถูกซ่อนอยู่ตามเส้นทางนะครับจำนวน เก้าถึงสิบห้า เล่มนะครับและแต่ปีนะครับทีนี้หน้าที่ของนักวิ่งก็คือต้องวิ่งไปตามเส้นทางที่ขีดเอาไว้นะครับและเมื่อไปถึงจุดที่มีหนังสือซ่อนอยู่เนี่ยก็ต้องหาหนังสือเล่มนั้นให้เจอแล้วก็ฉีกหน้ากระดาษที่ตรงกับหมายเลขประจำตัวของตนเองออกมาเก็บไว้นะครับเมื่อวิ่งครบหนึ่งรอบนะครับนักวิ่งก็ต้องนำหน้ากระดาษทั้งหมดนะครับไปส่งให้ลุงแลสเพื่อเป็นหลักฐานว่าผ่านครบทุกจุดแล้วจริงๆนะครับกติกานี้ฟังเหมือนดูง่ายๆนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันก็คือเกมจิตวิทยาเพราะว่าหนังสือบางเล่มเนี่ยมันอยู่ในพงหนามถ้าไม่สังเกตเนี่ยจะมองไม่เห็นบางเล่มก็ฝนตกจนเปียกฉีกขาดก็มีนะครับหรือว่าถ้าเกิดพลาดหนังสือไปเพียงเล่มเดียวนะครับก็ถือว่ารอบนั้นเนี่ยไม่สมบูรณ์นะครับเรียกได้ว่า Barkley Marathon เนี่ยไม่ใช่การวิ่งเอาชนะภูเขาและเวลานะครับแต่ยังต้องตามล่าหนังสือราวกับอยู่ในเกมล่าขุมทรัพย์กลางป่าใหญ่ยังไงอย่างนั้นเลยครับ เอ่อการลงมาแต่ละครั้งเนี่ย แกก็จะต้องเปลี่ยนเลขบิบให้ใหม่ตลอดเพราะว่าป้องกันการเอาหน้าหนังสืออะไรก็ไม่รู้ว่าที่เป็นเลขเดียวกันอ่ะเอามาให้ลุงแลสอะไรเงี้ยป้องกันการโกงนั่นเองเพราะฉะนั้นแต่ละรอบก็จะได้เลขบิบไม่เหมือนกันทีนี้อ่ะมาถึงวิธีสมัครครับวิธีสมัครมัน แน่นอนมันเหมือนใครไม่ได้อยู่แล้วอย่าง ที่อื่นๆงานวิ่งเทรลทั่วไประดับโลกอะไรอย่างนี้ก็จะมีแบบลอตโต้มีให้สมัครออนไลน์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ค่าสมัครแพงๆแต่งานนี้ครับ ค่าสมัครแค่ หนึ่งจุดหก ดอลลาร์เท่านั้นครับ หนึ่งจุดหก ดอลลาร์นี่ตีเป็นเงินไทยก็สักประมาณห้าสิบบาทได้มั้งเออ ห้าสิบหกสิบบาทประมาณเนี้ยนะถูกถือว่าถูกมากค่าสมัครงานวิ่ง ห้าสิบบาทเนี่ยวิธีการสมัครครับคุณจะต้องเขียนอีเมลนะครับไปหาลุงแลสนะครับซึ่งหัวข้อในการเขียนอีเมลมันก็คือเรียงความเรื่องหนึ่งนะครับที่มีหัวข้อว่าทำไมคุณควรได้มาวิ่งที่ Barkley Marathon นะบอกให้ฟังหน่อยนะทุกคนก็จะเขียนเรื่องราวอะไรของตัวเองไปนะครับปีนึงเนี่ยเขาบอกว่ามีคนสมัครเป็นพันๆคนนะครับแต่ว่า ลุงแลสเนี่ยแกก็คัดเลือกมาแค่สักสี่สิบคน แค่นั้นนะครับเพื่อป้องกันคนที่มันเยอะเกินไปนะครับแล้วก็การดูแลอย่างทั่วถึงไม่รู้ว่าเรียกว่าดูแลหรือเปล่านะอืม เพราะว่าเอาตัวรอดกันขนาดนี้ก็ไม่น่าจะดูแลอะไรกันเยอะนะ ถ้าคุณได้รับการคัดเลือกนะครับอย่างที่อื่นเขาก็จะบอกว่า congratulations you are in race อะไรนี้ก็ว่าไปนะแต่ งานนี้ครับลุงแลสจะส่ง อีเมลไปแสดงความเสียใจครับที่คุณได้เข้าร่วมงาน Barkley Marathon นะครับแล้วก็พร้อมทิ้งท้ายว่าโชคดีนะไอ้โง่พอมีจดหมายแสดงความเสียใจแล้วครับก็ระบุวันแข่งขันนะครับซึ่งก็เป็นความลับอยู่ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่า จุดประสงค์ของการที่ให้มันเป็นความลับและให้คนมันน้อยเนี่ยเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่อุทยานนะครับพื้นที่อุทยานที่ชื่อว่า Frozen Head State Park นะครับคือสนามมันอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งนี้นะครับ ก็เลยจำกัดคนที่เข้ามาเพื่อไม่ให้ทำลายธรรมชาติมากจนเกินไปสมัครเสร็จแล้วเมื่อคุณมาถึงงานวิ่งครับจะมีแคมป์เนาะแคมป์ของแบบนักวิ่งอื่นๆที่แบบว่าเขามาพักอยู่ตรงนี้แหละพอรอที่จะปล่อยตัวพอคนมารวมตัวกันอยู่ตรงนั้นนะก็จะต้องคอยฟังเสียงครับเสียงเป่าสังของลุงแลสเนี่ยนะครับซึ่งการเป่าสังเนี่ยมันก็ไม่แน่ไม่นอนครับว่าจะเป่าเวลาไหน มันอาจจะเป็นไปได้ตั้งแต่เที่ยงคืน หรือถึงเที่ยงวันของอีกวันหนึ่งก็เป็นได้นะครับซึ่ง ไม่มีใครทราบว่าลุงแกจะเป่าตอนไหนนะครับอาจจะเป็นเที่ยงคืนตีสามตีสี่หรือว่าเป็นเช้าตรู่หรือว่าเป็นแบบตอนเที่ยงเลยอันนี้ก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับซึ่งนักวิ่งก็ต้องคอยระแวดระวังว่าเขาจะเป่าตอนไหนเพราะว่าหลังจากเขาเป่าแล้วเนี่ยมีเวลาให้หนึ่งชั่วโมงในการเตรียมตัวที่จะมาที่จุดสตาร์ทนะครับซึ่งจุดสตาร์ทของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นซุ้มเป็นอะไรนะก็คือเป็นประตูสีเหลืองนะครับเป็นประตูแบบ signature ของเขาเลยเป็นประตูสีเหลืองที่แบบจะปล่อยนักวิ่งออกไปซึ่งบางคนเนี่ยเพิ่งนอนไปได้แบบชั่วโมงนึงเอ้าลุงแกเป่าหอยสังก็ต้องงัวเงียขึ้นมาเตรียมตัวไปวิ่งนะครับซึ่งลุงแกก็ให้เหตุผลในการทำแบบนี้ไว้ว่าความไม่แน่นอนเนี่ย มันคือความสนุกครึ่งหนึ่งของสนามนี้ครับแล้วก็ มันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดที่จะต้องรับมือกับมันก็คือความไม่แน่นอนนะครับซึ่งมันก็บ่งบอกอะ character อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับสนามนี้ว่ามันทุกอย่างมันไม่แน่นอนนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ในสนามนี้นะครับทีนี้การปล่อยตัวครับวิธีการปล่อยตัวของลุงแลสนะครับ นั่นก็คือ ต้องรอให้ลุงแก หยิบบุหรี่ขึ้นมาครับ แล้วก็จุด สูบนะครับหลังจากพ้นควันแรกไปก็คือทุกคนลุย เอ่อออกไปผจญภัยกันได้เลยนะครับอืมเป็นไงอินดี้ป่ะล่ะแค่จุดบุหรี่ก็คือการปล่อยตัวของ Barkley Marathon แล้วนะครับทีนี้ถามว่า ทำไมมันถึงโหดขนาดนี้นะครับทำไมสนามมันถึงโหดขนาดนี้มันโหดเพราะว่าข้อแรกครับ เส้นทางเนี่ยเต็มไปด้วยป่าทึบพุ่มไม้พุ่มหนามคือนักวิ่งทุกคนเนี่ยจะได้เลือดกลับมาเสมอการได้เลือดกลับมาจากในแต่ละรอบเนี่ยคือแบบเป็นเป็นเรื่องแบบปกติมากเพราะว่ามันจะโดนหนามเกี่ยวโดนไม้โดนอะไรมีการล้มมีอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะมันมีไม้ล้มมีหน้าผาซึ่งมันเป็นทางที่มันแบบมันไม่มีใครเข้าใช้กันนะครับอืมแต่ว่าลุงแกนำมาเป็นสนามนี่แหละข้อต่อไปอากาศแปรปรวนครับบางปีเนี่ยฝนตกหนักบางปีหมอกลงจัดไม่เห็นทางเลยคือแบบอาจจะเห็นได้แค่เมตรสองเมตรข้างหน้าตัวเองอ่ะคือไม่เห็นไม่เห็นข้างหน้าเลยว่ามันเป็นอะไรเพราะฉะนั้นมันทำให้การเดินทางเนี่ยมันช้าลงมากนะครับหรือว่าบางปีเนี่ยลมแรงมากถึงแบบขนาดแบบเกือบร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็มีนะครับ คือมันรวมความยากเอาไว้ทั้งหมดเลยในการเดินทางด้วยเท้าของเราอะหรือบางปีเนี่ยเจอครบสามอย่างเลยนะทั้งหมอกหนาฝนตกลมแรงเจอในเวลาเดียวกันก็มียิ่งต้องแข่งขันกับเวลาอีก เจอสภาพสนามที่มันชันมันมีแต่แบบอุปสรรคสิ่งกีดขวางเนี่ยมันก็เลยทำให้สนามมันยากมากๆนะครับลุงแรสแกก็มีมีความใจดีอยู่นะครับก็ให้วิ่ง fun run ได้เรียกว่าระยะ fun run ซึ่งเป็น fun run ที่ไม่ fun เลย มันคือการวิ่งประมาณหกสิบไมล์นะครับวิ่งแค่หกสิบไมล์ก็คือประมาณสักสามรอบนะครับสามรอบเท่านั้น โดยให้วิ่งจบภายในเวลาสี่สิบชั่วโมงก็ถือว่าคุณจบ fun run นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยวิ่งไม่ถึง fun run หรอก เอ่อแค่รอบเดียวเนี่ยก็อ้วกแตกอ้วกแตนยอมแพ้กันไปหมดแล้วนะครับอย่างที่บอก เส้นทางเอ่อสภาพอากาศการนำทางไม่มีไม่มี จี พี เอส ไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นคุณหลงออกนอกเส้นทางเนี่ยกินเวลาคุณไปเยอะแล้วกว่าคุณจะกลับเข้าเส้นทางได้ก็ก็ยากพอสมควรนะครับข้อต่อมานะครับมันไม่มีการช่วยเหลือกลางทางทุกอย่างต้องพึ่งตัวเองมันเสมือนกับว่าคุณหนีออกจาก Bushy Mountain State นั่นแหละเออแล้วก็ดูว่าคุณจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับลุงแลสเนี่ยก็พูดขำๆเอาไว้ใน สารคดีนะครับว่าสนามนี้แม่งกินคนเป็นอาหารไม่ว่าคุณจะเก่งมาจากไหนคุณจะเป็นแชมป์มาจากไหนคุณจะวิ่งได้ดีขนาดไหนคุณจะโด่งดังขนาดไหนเนี่ยอีโก้ของคุณเนี่ยจะถูกบดขยี้ที่สนามแห่งนี้ที่สนาม Barkley Marathon นะครับทีนี้ระหว่างรอบครับนักวิ่งก็จะได้พักเนาะ ก็วิ่งเสร็จหนึ่งรอบก็จะได้มาพักที่แคมป์ของตัวเองที่แบบว่าตัวเองเตรียมเอาไว้นะครับก็พัก กินข้าวนอนงีบอะไรเงี้ยเปลี่ยนเสื้อผ้าถุงเท้ารองเท้าอะไรก็ว่าไปนะครับบางคนก็เข้ามาแค่สิบห้านาทีบางคนก็นอนไปชั่วโมงอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะ manage เวลายังไงแล้วก็สิ่งที่ยากที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะครับของสนามแห่งนี้มันก็คือเส้นทาง เส้นทางนี้คือหมายความว่าสมมุติว่าสองรอบแรก คุณไปตามเข็มนาฬิกาสองรอบต่อมาคือรอบสามรอบสี่คุณอาจจะต้องวิ่งทวนเข็มนาฬิกา เพราะว่าลุงแลสแกก็เห็นว่าอ่ะ วิ่งสองรอบแล้วมึงเริ่มจะคุ้นกับเส้นทางแล้วใช่ไหม กูให้มึงวิ่งทวนเข็มมันก็จะยากขึ้นไปอีกแบบหนึ่งนะครับส่วนถ้าเกิดใครโชคดีที่วิ่งมาถึงรอบที่ห้าได้ใช้คำว่าโชคดีนะที่รอดมาถึงรอบที่ห้าได้ เขาก็จะให้สิทธิ์คนนำเนี่ยผู้นำเนี่ยเลือกเส้นทางว่าคุณจะไปทางไหน แล้วคนที่ตามมาก็จะต้องไปอีกทิศหนึ่งเช่นสมมุติว่าผู้นำเลือกทางนี้คนที่ตามมาคนที่สองก็จะต้องเลือกอีกทางหนึ่งคนที่ตามมาอีกคนหนึ่งก็จะต้องไปอีกทางหนึ่งเพื่อ เพื่อความสนุกสนานหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะเออ หลังจากที่มีพิธีกรรมอะไรกันไปทั้งหมดนะครับตั้งแต่ เป่าหอยสังเอยจุดบุหรี่สูบเอย ทีนี้ตอนจบการแข่งขันนะครับถ้ามีคน ดี เอ็น เอฟ หรือว่าวิ่งไม่จบนะครับ เอ่อเขาก็จะมีพิธีกรรมเนาะอย่างหนึ่งเราเรียกว่าพิธีกรรมก็ได้หรือว่าเป็นพิธีเอ่อพอเป็นพิธีนะครับมันก็คือการที่ลุงแลสเนี่ยเขาก็จะเป่าแตรนะครับเป็นเพลงแท็บก็คือเพลงที่ ประกอบพิธีศพของทหารนะครับก็คือเหมือนประมาณว่าไว้อาลัยให้กับไอคนที่วิ่งไม่จบคนนี้แหละมึงไม่รอดนะเอออันนี้มึงตายในสนามรบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นพิธีที่แบบว่า เออไม่มีใครเหมือนทีนี้มาพูดกันถึงเรื่องสถิติแล้วก็ตำนานกันบ้างดีกว่าครับในเมื่อมันมีคนจบแค่เพียงยี่สิบคนนะครับตลอดระยะเวลากว่าสามสิบปี ที่ก่อตั้งสนามบาร์คลีย์มานะครับก็อยากจะคัดคนเด่นๆแล้วก็น่าสนใจเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับคนแรกก็คือคนที่จบ Barkley Marathon เป็นคนแรกครับซึ่งเขาวิ่งจบ Barkley Marathon เนี่ยในปีหนึ่งเก้าเก้าห้านะครับ Barkley Marathon เนี่ยเริ่มครั้งแรกก็คือปีหนึ่ง เก้าแปดหกใช่ไหมครับแต่ว่าคนจบครั้งแรกเนี่ยก็คือปีหนึ่งเก้าเก้าห้าเท่ากับว่าเกือบสิบปีอ่ะกว่าจะมีคนจบคนแรกนะครับเออซึ่งชายคนนั้นชื่อว่ามาร์ควิลเลียมเป็นนักวิ่งชาวอังกฤษครับ แต่ว่ามาร์ควิลเลียมเนี่ยไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเขามากนะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนแล้วก็เป็นนักวิ่งแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็นมนุษย์ที่แบบว่าลึกลับมากนะครับไม่เคยปรากฏบทสัมภาษณ์อะไรที่ไหนเลยก็ถือว่ามาร์ควิลเลียมเนี่ยเป็นบุคคลคนหนึ่งที่สร้างความสำเร็จในวงการอัลตร้าเทรลคนหนึ่งเลยแล้วกันนะครับซึ่งมาร์ควิลเลียมนะครับวิ่งจบ Barkley Marathon ด้วยเวลาห้าสิบเก้าชั่วโมงยี่สิบแปดนาทีกับสี่สิบแปดวินาทีเท่านั้นครับคนต่อมาครับเป็นชายที่วิ่งเร็วที่สุดใน Barkley Marathon นะครับชายคนนั้นชื่อเบรตเมาส์นะครับ ซึ่งจบด้วยเวลาห้าสิบสองชั่วโมงกับสามนาทีเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าเร็วมากๆนะครับเท่ากับ รอบหนึ่งเนี่ยใช้เวลาแค่ สิบ สิบชั่วโมงนิดๆเองอ่ะเออถือว่าเก่งมากๆนะครับแต่จะบอกให้ว่าสนามแห่งนี้นะครับมีคนที่จบมากกว่าหนึ่งครั้งครับคนแรกก็คือแจเรตแคมเบลครับและคนที่สองก็คือจอห์นเคลลี่นะครับซึ่งจอห์นเคลลี่เนี่ยก็เพิ่งจบครั้งที่สามไปเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับทีนี้ถามว่ามีผู้หญิงไปแข่งด้วยหรือเปล่าคำตอบคือมีนะครับแต่ส่วนใหญ่ผู้หญิงเนี่ยจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จใน สนาม Barkley Marathon สักเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อปีที่แล้วครับประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้เกิดขึ้นนั่นก็คือมีผู้หญิงคนแรกนะครับที่จบ Barkley Marathon เธอคนนี้เนี่ยจบก่อน cut off แค่เก้าสิบเก้าวินาทีเท่านั้นนะครับ ผู้หญิงคนนั้นเขาชื่อจัสมินปารีสนะครับซึ่งผมก็เคยดูคลิปสัมภาษณ์จัสมินปารีสนะครับเหมือนให้สัมภาษณ์อันนึงฮาๆไว้เขาก็บอกว่า คือตอนที่มันใกล้จะจบแล้วเนี่ยคือเขาเกือบถอดใจ หลายหลายครั้งแล้วครับจัสมินเนี่ยเกือบถอดใจหลายรอบแล้วแต่ว่ามันก็มีความคิดผุดขึ้นมาในหัวอยู่ตลอดนะครับว่าถ้าเธอไม่จบเนี่ย เธอจะต้องกลับมาอีกแล้วเธอคิดว่าเธอไม่อยากกลับมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นยังไงเธอก็ต้องทำให้มันได้ไม่ว่าจะแบบยากเย็นแค่ไหนเธอก็ต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งสารคดีเรื่องนี้มันมีอยู่ใน YouTube นะครับลองไป search หากันได้นะครับจัสมินปารีสนะครับเก่งมากๆนะครับและอีกคนหนึ่งครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือนักวิ่งเทรลในดวงใจของผมอีกคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Gary Robbins นั่นเองครับ Gary Robbins เนี่ยมาแข่ง Barkley Marathon เนี่ยในปี สองพันสิบเจ็ด ครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่า ถูกพูดถึงในวงการอัลตร้าเทรลเยอะเหมือนกันนะครับก็คือเหตุการณ์นี้แกรี่เนี่ยเข้าเส้นชัย Barkley Marathon ช้ากว่า cut off เพียงแค่หกวินาทีเท่านั้นนะครับแต่เหตุการณ์มันยังไม่จบแค่นั้นครับแกรี่เนี่ยเขาวิ่งต่อสู้กับเวลามาค่อนข้างดูเดือดเลยนะครับแล้วก็ในรอบสุดท้ายเนี่ยแกรี่หลงทางครับเอ่อทำให้เส้นทางเนี่ยมันหายไปสองไมล์นะครับโดยที่แกรี่เองเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจครับจนทำให้ แม้ว่าเขาจะเข้ามาทันเวลานะครับแต่ว่าก็จะถูกตัดสิทธิ์อยู่ดีครับ โลกของนักวิ่งอัลตร้าเทรลนะครับเรื่องของ Gary Robbins เนี่ยก็เป็นทั้งความเจ็บปวดเป็นทั้งความเสียใจแล้วก็ความยิ่งใหญ่ในเวลาเดียวกันนะครับเพราะว่า Gary Robbins เนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นนักสู้แล้วก็มีหัวใจที่เป็นนักสู้อย่างแท้จริงแล้วนะครับแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในชื่อของคนที่จบ Barkley Marathon ก็ตามแต่เรื่องราวของ Gary Robbins นะครับในวันนั้นก็ยังกลายเป็นตำนานแล้วก็ถูกพูดถึงกันในวงการเอ่ออัลตร้าเทรลกันถึงทุกวันนี้เลยนะครับ คือ เรื่องราวของ Gary Robbins มันบอกอะไรเราบ้างครับมันบอกเราว่าการจบหรือการไม่จบหรือว่าความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นกับกับเราเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราจะสูญสิ้นทุกๆอย่างไม่ได้สูญสิ้นศรัทธาทุกๆอย่างนะครับเรายังค้นพบอะไรบางอย่างนะก็คือหัวใจที่มันยิ่งใหญ่กว่าเส้นทางอยู่ด้วยนะครับอ่ะทีนี้ครับทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาทั้งหมดนะครับ มันมันบ่งบอกอะไรได้บ้างมันบ่งบอกได้ว่า Barkley Marathon เนี่ยมันไม่ใช่แค่ การแข่งขันนะครับมันคือการเอาตัวรอด มันคือบททดสอบทั้งสภาพร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจที่มันจะต้องแข็งแกร่งมากๆคือบางคนเนี่ย ร่างกายแข็งแกร่งอย่างเดียวไม่พอ บางคนเป็นแชมป์จากที่นู่นที่นี่มาเคยวิ่งเร็วที่สุดจากสนามนั้นสนามนี้อะไรเงี้ยนะครับมาที่นี่ ก็ ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะวิ่งจบ Barkley Marathon นะครับบางคนแบบพ่ายแพ้กับจิตใจของตัวเองอะไรเงี้ยครับซึ่งสนามนี้มันเป็นมันให้บทเรียนอะไรหลายๆอย่างกับนักวิ่งที่เคยมาลองแล้วก็ จบบ้างไม่จบบ้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับแจเร็ดแคมเบลนะครับที่เข้าเส้นชัยในการแข่งขันนี้ถึงสามครั้งนะครับกล่าวหลังจากเข้าเส้นชัยในปี สองพันสิบหก ไว้อย่างน่าสนใจเลยครับว่า ผมได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับชีวิตของตัวเองว่าเงินแค่เพียง หนึ่งจุดหก ดอลลาร์สามารถผจญภัยได้มากมายขนาดไหนนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ บทเรียนของชีวิตก็ต้องเรียนรู้โดยการออกจากกิจวัตรประจำวันที่แสนสะดวกสบายของเราเท่านั้นนะครับ บทเรียนเหล่านี้มันสามารถเสริมพลังแห่งความหวัง แล้วก็มันทำให้เขาเนี่ยซาบซึ้งกับสิ่งเรียบง่ายในชีวิตมากขึ้นนะครับ จริงๆพอนึกๆดูแล้วนะครับเรื่องราวของคนที่พยายามจะมาที่สนามบาร์คลี่ย์มาราธอนแห่งนี้นะครับพยายามจะมาลิ้มรสชาติความยากลำบาก ที่เขาไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนนะครับผมคิดว่าพวกเขาเนี่ยอยากจะเป็นผู้ชนะทั้งนั้นแหละครับอยู่ที่ว่าเขาตั้งเป้าเอาไว้ว่าเขาอยากจะชนะอะไรนะครับก็เหมือนกับคำพูดที่เพลโตเคยกล่าวเอาไว้นะครับว่า ชัยชนะครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราเนี่ยคือการเอาชนะตัวเองนะครับบางทีผมคิดว่าพวกเขาก็กำลังทำแบบที่เพลโตบอกเอาไว้ก็ได้นะครับ ก็วันนี้ คิดว่าน่าจะยาวพอสมควรแล้วครับก็ขอบคุณที่รับฟังแล้วก็รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ คลิปหน้าจะมีเรื่องราวอะไรใหม่ๆประวัติศาสตร์อะไรที่น่าสนใจเอามาเล่าเอามาแชร์ให้ฟังก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง Turtle Track เอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ